ส่องอาวุธเด็ด EV ของฉางอันก่อนเข้าไทยปี 2024 ยังมีค่ายจีนอีกหนึ่งค่ายที่เคยพร้อมจะเล็งทำตลาดในไทยอย่างแน่นอนในช่วง 1-2 ปีที่แล้ว นั่นก็คือค่ายฉางอัน แต่พอรัฐบาลไทยประกาศส่งเสริมการลงทุนผลิตรถ EV และมอบส่วนลดให้แก่ลูกค้าที่ซื้อ EV 150,000 บาท จึงทำให้แผนการของฉางอัน automobile ในไทยเปลี่ยนไปในทันที และต้องชะลอแผนการเดิมที่จากเดิมจะผลิตรถยนต์เครื่องสันดาปภายใน และในระหว่างที่เรารอลุ้นกันนั้น เราต้องสำรวจว่า EV ของฉางอันตอนเนี้ยมีตัวใดบ้างที่สามารถ killer ในตลาดเมืองไทยได้บ้าง คันแรกเลยก็คือฉางอัน Deep Blue SL03 EV แนวคิดใหม่เหมือนกับสตาร์ทอัพขนาดเล็ก เน้นนวัตกรรมเทคโนโลยีเป็นหลัก ขนาดรถจะตัวถังประมาณคัมรี่ แต่สร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มใหม่สำหรับรถ EV และสามารถขยายขอบเขตการพัฒนาไปยังรถยนต์แบบ fuel cell ได้ ถ้านับเฉพาะเวอร์ชันแบตเตอรี่ EV อย่างเดียวเท่านั้น มันจะติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลัง 254 แรงม้า ขับเคลื่อนล้อหลัง มีให้เลือกระยะทางวิ่งสูงสุด 515 กิโลเมตร และ 705 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC จุดเด่นของฉางอัน Deep Blue SL03 ก็คือระบบอัปเกรดยกชุดผ่าน Over the Air ไม่ว่าจะเป็นระบบการเชื่อมต่อ ระบบการบังคับควบคุม ระบบควบคุมความเงียบสงบภายในห้องโดยสาร และระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ยอดส่งมอบในจีนเดือนมกราคม 2023 ทำได้มากถึง 6,137 คัน ประสบความสำเร็จอย่างสูงทีเดียว และอีกคันหนึ่งที่จะเปิดตัวในจีนก็คือฉางอัน Deep Blue S7 SUV ดีไซน์พยายามยกความล้ำแบบเหลี่ยมสันจากตัวซีดาน เอามาไว้ในรถคันนี้ มีการปรับสัดส่วนในสไตล์ SUV ทรงสปอร์ต ความยาวตัวถังนั้นก็จะใกล้เคียงกับ Haval H6 มีให้เลือกมอเตอร์ไฟฟ้า 2 แบบก็คือ 214 แรงม้าและ 254 แรงม้า จับตาดูให้ดีว่าฉางอันจะมาไทยไม้เด็ดอะไรกันบ้าง แต่ต้องเป็น EV ค่อนข้างแน่นอน แต่ก็ไม่แน่ใจว่าฉางอันเนี่ยจะเล่นสงครามราคาหรือเปล่า เพราะดู Product EV ของเขาน่าจะเน้น flagship พอสมควรนะครับ